งัดกล่องมาวางระเบิดบ้านกูกูพูดมากไปแล้ว อุตส่าห์ว่าจะไม่ลงเดือนในคลิปเลยนะ มางัดกล่องนี่ กล่องกลมๆเนี่ยแผ่นรองเมาส์สั่งมา จาก Lazada อันนี้มีด แกะก่อน ในคลิปนี้ออนไปแม่ถ้าแม่ผมก็มาดูนะแม่ผมบอกซื้อมาอย่างไรมันของไง ซื้อมาได้ไหนด่าโอ้ ด่าไปเสร็จได้ถ่ายเปิดแกะกล่องอยู่บ่ละ กล่องมันตรงไหมวะหมุนก่อนปึ๊บ เดี๋ยวเห็นหน้าณเดชน์ไม่ชัด มันเป็นเมาส์แผ่นรองเมาส์ Logitech เพราะว่า คลิปก่อน ถ้าจำไม่ผิด G4002 อ่ะเอ้ย G440 002ตัวนั้นซื้อมาแล้วยอดวิวมันเยอะถ่ายคลิปเนี่ยยอดวิวเยอะ 2,000 เว้ย มาเทียบกับคนดู40กว่าคนเนี่ย สัตว์ได้ติดฉลาก ตอนแรกว่าจะถ่ายคลิปอีกคลิปนึงไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายคลิปนี้หรอกตอนแรกว่าจะถ่ายข้างนอกแต่ฝนตกเนี่ยฝนก็ตกอยู่ เลยถ่ายในห้อง แล้วสั่งแผ่นรองเมาส์มาพอดีไง แต่ว่าสั่งมาทำไมไอตัว 440มันเป็นไรทำไมไม่ใช้คือ ผมอ่ะมันเป็นสายเกม FPS ไม่ได้สาย Dota FPS ต้องการความแม่นยำอย่างเดียวไม่ได้ต้องการความเยอะความเร็ว ลิ้นพันกันด้วย นี่เอาอะไร อ๋อ ใบเสร็จ ปิดฉลากก่อนเดี๋ยว มาวางระเบิดบ้านกู1ชิ้นราคา619 บาท รวมค่าส่งฟรีมั้ง เอาไปปิดก่อนเดี๋ยวมันระเบิดบ้านกูนี่ ทิ้ง นี่ Logitech G นี่ ไหนวะนี่G240 แต่ว่า Logitech เนี่ยจะดูรุ่นมันดูยังไงคือตัวอักษรตัวแรกนี่มี4ตัวใช่ไหม ไอตัว G นี่คือประเภทของมัน ตัว G นี่เป็น gaming เอาไว้เล่นเกมแต่ถ้าตัว M จะไปทำงาน ส่วนไอตัวเนี้ยคือตัวเรียกว่าอะไรล่ะเป็นตัวรุ่นของมัน รุ่น แต่ตัวเนี้ยมัน240คือรุ่นที่มันเรียกว่าต่ำสุดอะ ขึ้นมาจะเป็น440ซึ่งกูเอาไว้ไหนวะ ก็อยู่ในกระเป๋า นี่ยังเก็บไว้อยู่ ไอ้40,000 วิวเอ้ย 40,000 วิวไม่ใช่ 2,000 วิว นี่ ไอ้ที่พัดเตากูอะนี่ แบบแข็งตัวนี้แบบอ่อน ตัวไปดูตัวต่อไป ไอ้ตัวเนี้ย อันนี้คือเขาเรียกว่า เขาเรียกว่ายังไงวะ ไอ้มันเป็นพวกบอกนะถ้าเป็นเลข0จะเป็นเมาส์อ่ะเลข1นี่เป็นคีย์บอร์ดใช่ไหมวะ ดูก่อน ใช่คีย์หนึ่งเลข1จะเป็นคีย์บอร์ดส่วน เลข3เลข3นี่หูฟังมั้ง เลข4นี่จะเป็นแผ่นรองเมาส์เลข5นี่ไม่มี ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชั่นของมันแล้วตัวนี้เป็นเวอร์ชันที่เท่าไหร่ตัวนี้มันมาตัวเดียว คือตัวแรกตัวนี้เนี่ย อันนี้เป็นรุ่น 2อ่ะรุ่นถูกสุดมารุ่นแพงจะเป็นรุ่นตัวนี้4 4 4เลข4ต่อจากเลข4จะเป็นเลข6จะเป็นแบบอย่างเงี้ยแบบอ่อน แต่มันจะแผ่นใหญ่กว่านี้แบบ8ก็เหมือนกันแผ่นก็จะใหญ่กว่านี้ แล้วกูพูดมากไปแล้ว แกะเลยว่ะอ้าวกูวางมีดกูไปไหนวะ อ้าวมีดกูเสีย อ๋ออยู่นี่ แกะนี่มี อะไรวะอะไรโอ้ยกูลืม เขาเรียกว่าเทปกาวเทปใสแกะเอารถ แหมมีดกูก็คมเหมือนกันนี่หว่า ร้อนเว้ยเหงื่อแตกแล้ว เพิ่งบูรณะห้องใหม่ติดแอร์ก็บุญเลย แต่ จะก็ว่าบูรณะเว้ย อาจจะเห็นผมถ่ายข้างนอกบ่อยใช่ไหมไอ้คลิปผ่านๆมา ว่าจะถ่ายแต่ข้างนอกไม่ก็ไปถ่ายห้องครัว แล้วตอนเนี้ยหน้าฝนวัวกูจะถ่ายข้างนอกฝนเสือกตก ตอนแรกว่าจะถ่ายคลิปไอ้ยางรัดเหมือนกันน่ะแต่ไม่บอกก็รัดอะไรเพราะว่าคลิปที่เรารัดแตงโมใช่ไหมคลิปไปเนี่ยที่ว่าจะถ่ายเนี่ยจะเป็น ไม่บอกดีกว่าไหม เดี๋ยวรู้ว่ากูจะถ่ายอะไร อ่ะติดที่เหี้ยอีกเนี่ย เว้ยไม่อยากพูดคำหยาบ มันเคยมีคนน่ะมาบอกผมว่าผมอ่ะถ่ายคลิปแล้วพูดเร็วไปให้พูดช้าๆแล้วก็ชัดๆรอเรือเป็นรอเรือรอลิงเป็นรอลิง โอ้ยมุกเก่ากูไม่เล่นดีกว่าเว้ย นี่ ในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วนะ อ๋ออะไรตก อ๋อใบภาษาอังกฤษ แต่คลิปที่แล้วจำผิดไอ้คลิปแผ่นรองเมาส์ตัวนี้ อ่านฉลากด้วยภาษาจีนกูอะภาษาจีนผมอะไม่ อยากจะพูดคำหยาบโอ้ แผ่นอ่อนเลยเว้ย อ่อนกว่าตัวนี้ ก็อ่อนกว่าสิตัวนี้มันพลาสติก ขนาดเดี๋ยวเทียบก่อน รูปทรงขนาดมัน เท่าๆกันนะดู อ้าวเฮียนี่ก็อ่อนเกินนี่ นี่ เห็นไหมมันแต่ไล่ๆกันเท่าๆกัน ตัวนี้เป็นผ้าตัวนี้เป็นพลาสติกนี่ผ้านี่พลาสติก แต่ว่าไอ้พลาสติกเนี่ย ข้อดีคือมันลื่นเว้ยเวลาจับเนี่ยเมาส์มันจะขยับลื่นเลยอะ ลื่นเลยแต่ข้อเสียคือไอ้ตัวพลาสติกมันเนี่ยจะไปทำลายไอ้ เขาเรียกว่า ไอ้ตัวแผ่นรองเมาส์ไอ้ตัวที่มันใต้เมาส์เป็นสีดำๆอ่ะแล้วให้มันเป็นรอยพอเป็นรอยถูกับนี้ไปมากๆปุ๊บมันก็จะฝืด ก็จะไอ้แผ่นนั้นมันจะสึกเร็วขึ้น ตัวนี้ก็เหมือนกัน จะให้ไอ้แผ่นรองนั้นสึกเร็วเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นแบบมันจะเป็นเงาๆอ่ะไม่ได้เป็นแบบเนี้ยแต่ก็มันไม่สึกเร็วเท่าตัวเนี้ย ไอ้ตัวนี้นะ กลัวกล้องไม่เห็น นี่ดูไว้ กินยางๆไว้ เดี๋ยว ขอดูคุณภาพของมันก่อน ลองเทียบกับตัวเนี้ย คือไอ้แผ่นสีฟ้าๆมันเนี่ย ผมพยายามอธิบายให้ละเอียดที่สุดนะเนี่ยอุ้ยผมพูดสุภาพจังวะ นี่จะเหมือนกันแต่ของพลาสติกจะมี3ชั้น มีชั้นไอ้ยางยึดพื้นที่ มันไม่เหนียวเท่าไหร่มันไม่ค่อยเหนียว กับไอ้ตัวแต่พลาสติกเนี่ยพลาสติกตรงกลางเนี่ยเป็นแกนมันแต่ตัวนี้ก็จะเป็นถาดแผ่นรอง ซึ่งผม ใช้ของ Logitech มา มันจะ เอาไอ้เขาเรียกว่าไอ้แผ่นรองเมาส์อ่ะไอ้แผ่นรองตรงนี้มัน มาแปะไว้ตรงแพ็กเกจด้วยซึ่งตัวนี้ก็มี เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม เป็นผ้าลื่นๆเหมือนชุดว่ายน้ำ เดี๋ยวพูดอะไรอีกวะ ทดสอบ กับเมาส์ กูอยู่ไหนวะอ๋อในกระเป๋า รายการกูเคยเตรียมอะไรสักอย่างไหมเนี่ย นี่มันคือ Logitech M590 ตัวนี้ดูไว้ ใกล้ๆเลย กล้องอาจจะไม่เห็นแต่กูเห็น นี่มันคือเมาส์เอาไว้ทำงาน เปิดไว้ก่อนเปิดทำกูจะเปิดทำไมเนี่ยกูทดลองถูเฉยๆ นี่ ถือเป็นเด็กเสิร์ฟเลย วางปุ๊บไปก็จะถู รู้สึกว่า ความรู้สึกของผมนะ มันจะฝืดๆหน่อย แต่ก็ลื่นอยู่ มันไม่ค่อยสะดุด ไม่สะดุดเลยแหละ แต่ต่างกับไอ้ตัว G440 G40 นี่มันจะแบบ นี่ก็ ไปเลยอะ แต่ทีนี้มันแบบมันฝืดๆเพราะไอ้ตัวเนี้ยมันทำให้มันฝืดเพราะว่าเวลาเล็งเมาส์เวลาเล่นเกมอะมันจะได้แบบ เล็งมันแม่น โป้งไม่เข้าหัวไปเลย ไป คลิปนี้ก็แค่นี้แหละบอกแล้วว่าไม่ได้ตั้งใจจะถ่าย แกะอย่าใช้คำว่าแกะใช้คำว่างัดกล่องดีกว่า ไปก็อย่าลืมกดติดตามช่องโอ้ 3 เมตรนะครับแล้วก็กดถูกใจเพจโอ้ 3 เมตรด้วย คลิปที่แล้วลืมเรียกว่าลืมแนะนำเพจเจ้าของเพจ Facebook ก็คลิปนี้ก็แค่นี้แหละบ๊ายบาย